วัดโคกขี้หนอนตั้งอยู่ตำบลโคกขี้หนอนอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี มีพื้นที่สามสิบเก้าไร่สองงานสิบห้าตารางวา วัดก่อตั้งราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตั้งชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้านที่มีเนินสูงเรียกว่าโคกและบนเนินดินมีต้นไม้ชื่อต้นขี้หนอนขึ้นอยู่จำนวนมาก ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันพระมงคลวัชรวิสุทธิ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
นี่คือพระบรมสารีริกธาตุมีอายุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปี ได้รับอนุญาตจากพระสังฆราชแห่งประเทศศรีลังกา อัญเชิญมาประดิษฐานณพระมหาเจดีย์วัดโคกขี้หนอน อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี นี่คือหลวงพ่อแสง พระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อสำริด เมื่อครั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงพ่อแสงได้แสดงอภินิหารด้วยการเปล่งแสงเป็นสีเปลือกแมลงทับ ทำให้ประชาชนทั้งประเทศหลั่งไหลมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อแสง ปัจจุบันหลวงพ่อแสงประดิษฐานอยู่ณพระมหาเจดีย์วัดโคกขี้หนอน อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี
วัดโคกขี้หนอนได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยกิจกรรมห้าสอประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานกรรมการอำนวยการโครงการ โดยได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์การประเมินผล ห้า หมวด ดังนี้ หมวดที่หนึ่ง หมวดการบริหารจัดการโครงการ มีการพัฒนากระบวนการของวัดและชุมชน มีดังนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ คณะกรรมการห้าสอประกอบด้วยคณะสงฆ์หน่วยงานราชการและชุมชนในท้องที่ ได้มีการประกาศนโยบายเข้าร่วมโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข มีการอบรมให้ความรู้ตามหลักห้าสอเพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข ได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัย ได้มีการสำรวจพื้นที่จัดทำแผนผังวัดและวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา เพื่อให้วัดมีความสวยงามได้มาตรฐานเป็นแหล่งสปายะ จัดทำแผนปรับปรุงภายในวัดและชุมชน มีการระดมความคิดเห็นของคณะกรรมการเพื่อปรับปรุงแผนผังให้มีความเหมาะสมสวยงาม มีการจับคู่เพื่อการพัฒนาพื้นที่และการลงมือปฏิบัติ Big Cleaning Day และมีการสรุปผลการดำเนินงาน หมวดที่สอง การพัฒนาพื้นที่ภายในวัด เก้า แห่ง มีการพัฒนาความสะอาด ความสะดวก มาตรฐาน และความปลอดภัยภายในวัด เพื่อให้มีการดูแลอย่างทั่วถึง มีดังนี้ จัดทำป้ายชื่อวัดบริเวณหน้าวัด และแผนผังวัด มีการจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ จัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ ห้องน้ำมีความเพียบพร้อมอำนวยความสะดวกต่างๆ การจัดการขยะ สภาพแวดล้อมพื้นที่เปิดโล่งภายในวัด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความปลอดภัย ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย โรงครัวมีการจัดสรรอุปกรณ์เครื่องต่างๆเป็นกิจลักษณะ การสุขาภิบาล อาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด หมวดที่สาม การส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยนำหลักการส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อมมาประยุกต์ใช้กับหลักห้าสอและหลักสัปปายะเจ็ดเป็นเครื่องมือในการดำเนินการมีดังนี้ ได้มีการพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์สามเณรและชุมชน มีการพัฒนาสถานที่วัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ เช่น มีตู้ยาสามัญประจำวัด ห้องพยาบาล พัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน และพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ หมวดที่สี่ การจัดการทรัพยากรวัฒนธรรม มีการรักษามรดกทางวัฒนธรรมหรือพุทธศิลปกรรมที่มีอยู่ภายในวัดให้ได้รับการจัดเป็นหมวดหมู่ มีการเก็บรักษาการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เป็นระเบียบสวยงาม เป็นที่น่าเคารพสักการะ เพื่อน้อมนำไปสู่การสร้างศรัทธา การพัฒนาจิตใจและปัญญา โดยมีแนวทางบูรณาการหลักพุทธธรรมและหลักการอื่นๆ เป็นเครื่องมือในการดำเนินการดังนี้ การพัฒนาฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรม และมรดกวัฒนธรรม เช่น ปูชนียวัตถุ สถานภายในวัด ได้ทำการอนุรักษ์บูรณะปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัดที่เหมาะสม ส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และพุทธศิลปกรรมภายในวัด และพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพุทธศิลปกรรม ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญา หมวดที่ห้า การจัดการพื้นที่จิตใจและปัญญา ส่งเสริมวัดเป็นสถานที่พัฒนาจิตใจและปัญญาตามหลักการทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง โดยมีการจัดการเชิงพื้นที่ การพัฒนากิจกรรมวิถีพุทธ และการส่งเสริมการพัฒนาจิตใจและปัญญา ดังนี้ มีการจัดให้พื้นที่ของวัด เช่น อุโบสถ วิหาร เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ มีการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ พัฒนากิจกรรมและการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวพระพุทธศาสนา ทางวัดได้มีกิจกรรมศาสนสัมพันธ์ระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น การไหว้พระสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง และมีไวยาวัจกรที่มีความรู้ส่งเสริมให้พระนวกะหรือพระที่บวชใหม่ได้สวดมนต์อย่างแม่นยำ ส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน
วันนี้ทางวัดโคกขี้หนอนนะครับได้จัดโครงการธรรมนาวาวังซึ่งเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งวันนี้ได้มีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการสำนักงานพระราชวังได้เดินทางมาเป็นประธานพิธีณวัดโคกขี้หนอน ท่านได้ชื่นชมวัดโคกขี้หนอนว่ามีความเป็นระเบียบมีความสะอาดมีความสวยงามผมได้กราบนำเรียนท่านรองเลขาธิการสำนักงานพระราชวังว่าขณะนี้ทางวัดโคกขี้หนอนกำลังจะประกวดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ท่านได้ชื่นชมและให้กำลังใจกับวัดโคกขี้หนอนแห่งนี้ครับ
วัดโคกขี้หนอนเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการพัฒนาสังคมตามแนวพระพุทธศาสนา มุ่งไปสู่การพัฒนาจิตใจ และเป็นไปตามสามพันธกิจของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข
พระธาตุเจดีย์ศรีสุขสันต์ มหัศจรรย์หลวงพ่อแสง แหล่งเลี้ยงปลาคุณภาพดี มีศาสนสัมพันธ์คริสต์และพุทธ จุดกำเนิดต้นขี้หนอนไม้โบราณ สืบเล่าขานเป็นตำนานอยู่บนโคก
ที่นี่วัดโคกขี้หนอน